เขายังทำน้ำอุ่นให้ไม่เสร็จ
โอ้ยอ้วน
ฮ่าฮ่า เป็นไร อ้าว ไปไหน ถ่ายรูปเหรอ เล่นเปลี่ยนชุดได้ไหม
นายจะทำอะไรก็ทำได้ไหม
ไม่เป็นไรพูดกันในแบบนี้อะเก็บของ ลุก
อย่า
มอสอย่า
แม่นะอย่า โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MAMMOS Channel เช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้มาแบบน่ารักใช่ไหมทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยวันนี้มาแบบมุ้งมิ้งมากคือตอนนี้เรามาพักกันที่ต่างจังหวัดนะครับ เหมือนมาทำงานนี่แหละคือมากันหลายคนมากมาหลายช่องมากมีแอคซิเดนพวกหลักคังอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนมาพักผ่อนมาทำงานกันด้วยและตอนนี้แนนออกไปทำกับข้าวอยู่นะครับกับพวกบีพวกแพรเขาก็จะทำกับข้าวรอพวกผู้ชายไปคือผมมีโอกาสได้เข้าไปอ่านเม้นต์มานะครับผมก็มีคนแบบแนะนำให้ผม แกล้งแนนบ้างแกล้งหนักๆหน่อยคือที่ผ่านมาเนี่ยคือผมไม่ค่อยได้แกล้งแนนเลยนะครับ มีแต่แบบคลิปหวานๆอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ผมจะลองแบบ ทำตามที่ทุกคนขอขึ้นมานะครับแล้วขอขึ้นมาก็กด Subscribe ให้ MAMMOS ด้วยนะฮะ เข้าเรื่องเลยทุกคนก็คือถ้าแนนเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมจะแกล้งแบบแกล้งโกรธแนนแบบไม่มีสาเหตุเลยคือ โกรธไม่สนใจเมินนู่นนี่นั่นแบบไม่คุยด้วยเลยแล้วมาดูกันว่าถ้าแนนเข้ามาเจอสถานการณ์แบบเนี้ยแนนจะรู้สึกยังไงคือแบบมาเที่ยวกันมาพักผ่อนแบบบรรยากาศโคตรดีเลยแล้วเข้ามาเจอแบบเนี้ยผมว่าแนนอาจจะเฟลไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมโอเคทุกคนแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะแอบตั้งกล้องไว้นะรอแนนเข้ามาก่อนเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับผมไป let's go โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะแอบไว้ตรงนี้นะครับตรงกระดาษทิชชู่ โอ้ยชิวจริงๆเลยเว้ย อยากมีเรื่องกับคนว่า เอ้ย
ไปกินข้าว ไปกินข้าว เสร็จแล้วไปกินข้าวกัน อ้าวเป็นไรเนี่ย เป็นไร ฮะ ไปกินข้าว ว่าอย่ามึน <laughs> อย่ามึน
เบาๆ
อย่ามึน แล้วทำไมไม่พูดไม่หิวข้าวเหรอ ฮะ หิวข้าวไหม หนูหิวข้าวไหมฮะ เสร็จแล้วไป
โอ้ย
ทำไมเมื่อยอยู่เหรอ เมื่อย แล้วไม่หิวข้าวเหรอ เสร็จแล้ว
อืม
<laughs> เสร็จแล้ว
เป็นอะไรวะ
อ้าวมอยเป็นไรอ่ะ เออนั่นก็พูดด้วยดีเนี่ยจะไปกินข้าวเนี่ยลุกขึ้น ลุก ลุกสิ ลุกลุก
โอ้
เป็นไรอ่ะ ไปกินข้าว เล่นอยู่นั่น
อย่า
ก็เล่นอยู่นั่นนี่ไปกินข้าวมันเป็นอะไรเนี่ย หรือว่าให้ได้ไปอาบน้ำก่อน แต่ถ่ายรูปให้ก่อนก็ได้อะแต่แต่งหน้าแล้วเนี่ย แต่ยังไม่ได้อาบน้ำน้ำอุ่นยังไม่ร้อนเลย ไปถ่ายรูปให้นายก่อนได้ปะ เขายังทำน้ำอุ่นให้ไม่เสร็จ
โอ้ยอ้วน
ฮ่าฮ่า <laughs> เป็นไรอ่ะ เป็นไร <laughs> เป็นไร อ้าว ไปไหน ถ่ายรูปเหรอ ให้ได้เปลี่ยนชุดนะ ให้ได้เปลี่ยนชุดได้ปะ ได้เปลี่ยนชุดได้ไหม
นายจะทำอะไรก็ทำได้ไหม
ไม่เป็นไรพูดกับนายแบบนี้อ่ะ
จะดูบอลแป๊บนึง
อ้าว ในอารมณ์ดีๆนะเนี่ยหรือจะให้อารมณ์เสีย
แล้วแต่
อ้าวได้นะ ได้นะ จะกลับเลยปะล่ะมันหายเยอะอะ เป็นไรเนี่ย มันเป็นไร คุยด้วยดีๆเนี่ยเล่นด้วยก็ไม่เล่น หรือจะกลับ กลับปะล่ะ ก็ได้นะ คุยด้วยดีๆนะเนี่ย เออ เล่นก็ไม่เล่น ไปดีถ้าไม่โอเคก็กลับบ้าน
จะกลับอะไรอ่ะ
อ่ะแล้วมอสเป็นไรอ่ะ
นายเป็นไรล่ะ
มอสจะหาเรื่องอะไรเนี่ย นายก็ออกไปแล้วก็กลับมาดีๆเนี่ยมาพูดด้วยมอสก็อะไรของมอสเนี่ย มันก็คุยด้วยดีๆมันก็อะไรเล่นด้วยก็ไม่เล่นเป็นอะไรมากเนี่ย ไป เก็บของ ลุก
อย่า
มอสอะอย่า
แน่นะอย่า
เล่นแต่โทรศัพท์อยู่นั่นแหละก้มอะไรนักหนา ลุก ก็ลุกสิ
ลุกไปไหนล่ะ
แล้วเป็นไร
แล้วนายเป็นไร
แล้วไม่เป็นไร
นายเป็นไร
ไม่เป็นไรอ่ะ
แนนเป็นไร
อย่ามาปัญญาอ่อน
แนนอย่ามาปัญญาอ่อน แนนอะ
คุยด้วยดีๆแล้วไม่คุยอีกอ่ะ
ก็คุยด้วยดีๆเนี่ย
ไม่เป็นไรมีเหตุผลบ้าง
บอกว่ามีเหตุผล แนนเป็นไรมีเหตุผลปะ
บอกปากบอกคำก็จอด
ให้ต่ออะไร อะไร
หัวเราะอะไร
หัวเราะอะไร
เล่นปะเนี่ยเล่นปะเนี่ย
เล่นไหมล่ะ
ฮะเป็นอะไรมากปะเนี่ย
เล่นปะล่ะ
เล่น ไป เก็บของกลับบ้าน
นู่นนู่นมาแล้วนู่น เล่นไหม แนน
อย่ามาตลกอย่ามาตลกดูหน้านั้นด้วย
แนนเล่นปะ
น้ำก็ยังไม่ได้อาบเลย ไม่ถ่ายอะไรของมันเนี่ย
อ๋อล้อเล่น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 
หัวก็ฟู
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอ้าวนี่แหละคือว่าสดๆเลย
มันสดเกินไปไง
เออเนี่ย
บางทีก็อาจจะน่าจะบอกกันบ้างไง
หันมาดู แกล้งเล่นแกล้งเล่นหยอกเล่นเขาหยอกเล่น
ดูหัวเนี่ยดิ มันจะชอบเป็นอย่างนี้
เอาลงเอาลงนะ
ไม่เอา
เอาลงนี่แหละ
โอ้โหดูหัวดิ
ไปไหนอาบน้ำอย่ามาจะพาไปถ่ายรูปไป
ถ่ายจริงไหม
เอาถ่ายจริง โอ้รีบเลยอะ
เดี๋ยวมันก็แกล้งหน่อยอีกอ่ะ
ไม่แกล้ง
ก็มันก็รู้ว่ามาทริปแดนต้องการอะไร
ไปไปถ่ายไปถ่ายเดี๋ยวมาถ่ายรูปให้ไป ไปไปไปลุกไปไป เดี๋ยวพาเขาถ่ายรูปก่อนนะครับทุกคน จะร้องจะร้องแค่นี้ก็จะร้องโอ้ เฮ้ย อาบไปดิ อาบเลยอาบเลย ถอด 1 2 3ถอด
ก็นี่ตอนนี้นะคะแนนก็แต่งตัวมาแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนหลังจากที่แบบว่ามอสแกล้งแนนแล้วแบบแนนคิดว่าทริปเนี้ยแนนคงจะแบบไม่ได้ถ่ายรูปแล้วเพราะว่าเตรียมชุดมาเยอะมาก
อ๋อ จะมุมไหน เลือกมา
ก็นี่แหละแนนจะปั่นจักรยานเพราะว่าจักรยานอ่ะมันเข้ากับชุดคือมันคุมโทนไง
อ๋อ
แล้ววันนี้นะคะแนนก็จะมาแนะนำคุมโทนนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะที่ สอบถามแนนนะคะ ว่าแนนใช้คุมโทนร้านไหนนะคะ เวลาที่แต่งรูปคือทุกเซตเนี่ยจะมีคนทักมาถามตลอดเลย แล้วก็คอมเมนต์เยอะมากว่าแนนอะแต่งโทนนะคะของอะไรนะคะ วันนี้นะคะแนนก็จะมาแนะนำนะคะเพจคุมโทนกันเถอะนะคะ ก็คือแนนก็เคยทำไปแล้วนะคะ ตอนที่แนนไปเที่ยวทะเลนะคะ แล้วก็วันนี้แนนก็มาเที่ยวเขาแนนก็เลยถือโอกาสนี้มาแนะนำทุกคนอีกนะคะ วันนี้นะคะแนนจะมาแต่งในเซต9แล้วก็เซต10นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าแต่ละเซตอะสวยแค่ไหน แล้วก็แบบจะสดใส แล้วก็แบบมีความแบบคุมโทนแค่ไหนนะคะ ทุกคนแต่รับรองว่าสวยทุกเซตแน่นอนนะคะ ทุกคนค่ะทุกคนเดี๋ยวแนนพาไปดูเซตแรกนะคะ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ ทุกคนตากล้องพร้อมไหมคะ
พร้อมมา
อันนี้เราจะถ่ายให้มอสนะ ของมอสเอามุมนี้ไป เพราะว่า
มา
ชุดมอสเข้ากับตรงนี้มาก
ได้
แล้วก็เดี๋ยวไปดูเซตของมอสกันเลยว่าจะสวยแค่ไหน
อันนี้คืออะไรแต่งตัวเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
จะทำอะไร
ถ่ายรูปไง
โอ้โห
พร้อมแล้ว
ไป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 ออกไป
ประดุจดังเจ้าหญิง
ไปตรงไหนอะ
ตรงนี้ แล้วนายขออีกหนึ่งเซตนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้ ไม่น่าเลยเนี่ยไม่น่าแกล้ง
เอาก็คือมุมนี้ยังไม่ได้ไง
อ้าวจัดไป
เราต้องเก็บแบบทุกมุมของที่พัก
โอเค
ชุดเยอะไปหมดเปลี่ยนตั้งแต่เช้ายังไม่หยุดเปลี่ยน
อ๋อชุดเยอะ พี่แนนนั่นเหรอ เยอะอะ
และที่ผ่านมานะคะก็จะเป็นโทนต่างๆนะคะ ของคุมโทนกันเถอะนะคะเซต9แล้วก็เซต10นะคะ ที่แนนเลือกใช้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะแนนจะฝากร้านอีกรอบนะคะ ใครที่สนใจคุมโทนนะคะ นี่เลยนะคะเพจคุมโทนกันเถอะนะคะ มีให้เราเลือกได้หลายโทนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวเขานะคะ เที่ยวทะเลหรือว่าเที่ยวคาเฟ่คือแบบเหมาะในทุกๆสถานที่เลยนะคะ เหมาะในทุกๆ location เลยนะคะ
สุดยอด
ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวแนนจะถ่ายให้มอสอีกมุมหนึ่งตรงนี้
อะไรเงี้ยเนี่ยถ่ายมอเตอร์หนึ่ง
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ
จัดไป